สำหรับในหัวข้อนี้จะพูดถึงการใส่รูปภาพแล้วก็ใส่ข้อความประกอบสื่อการสอนนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ในตัวอย่างนี้นะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับไปสร้างชิ้นงานขึ้นมานะครับ New Project นี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Blank Project นะครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งค่าให้เป็น 1024 x 768 นะฮะ แล้วก็คลิกเข้าไป ครับ เข้ามาสู่หน้าของโปรแกรมนะครับ ผมจะทำการ ลดมุมมองนะครับ ให้เหลือสัก 75% นะครับ แล้วก็ ปิดการทำงานของทีม Panel นะครับ อันนี้ขอลดอีกเหลือ 66 นะครับ ครับ ต่อไปนะครับจะทำการ Insert หรือว่าแทรกภาพ Background ก่อนนะฮะ ในที่นี้นั้นจะแทรกภาพ Background ที่ให้เป็นภาพถาวรโดยแทรกที่ Master Slide นะครับ เพื่อให้ ปรากฏภาพ Background ในทุกๆหน้านะครับ คลิกที่ Master Slide ที่ Timeline ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ไป Insert ครับ จากนั้นก็ไป Image ครับ จะไปเอาภาพ Background ที่ได้ทำเอาไว้นะครับ เอามาสักหนึ่งภาพนะครับ ก็จะเลือกเอาเป็นภาพนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นภาพ background นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการแทรกรูปภาพแล้วก็ข้อความ ก่อนอื่นนั้นเราจะทำการเพิ่มสไลด์ก่อนนะครับ สไลด์ตอนนี้มีอยู่ หน้าเดียวนะฮะ หน้านี้จะให้เป็น หน้าแนะนำหรือว่าเป็นหน้าชื่อเรื่องนะครับ เราก็ไป insert เข้ามาสไลด์ที่2นะครับ insert new slide นะครับ ครับ ได้สไลด์ที่2แล้วนะครับ เราจะทำการ insert เอาภาพและข้อความมา อันดับแรกนะครับ ผมจะขอ กลับไปที่ไฟล์เอกสาร Word ที่เตรียมเอาไว้นะครับ จะเอาข้อความจากตรงนี้นะครับ จากนิทานภาษาอังกฤษนี่นะครับ มาใส่ในหน้า ของโปรแกรม ส่วนรูปภาพนะครับ ก็จะนำเอารูปภาพที่เป็นภาพ นิทานนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ นะครับ เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกครับขอตั้งชื่อตรงนี้ก่อนนะครับ ชื่อเรื่อง ของเรานะครับณที่นี้นั้นผมได้เตรียมไฟล์ไว้แล้วนะครับเป็นนิทานชื่อนี้นะครับ The Golden Peacock นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ Copy มาเลยนะครับแล้วก็เอามาวางนะฮะ วางเสร็จแล้วนะครับก็ไปปรับแต่งข้อความให้มาที่ Character นะครับปรับเปลี่ยนข้อความแล้วก็ที่ไซส์นะครับก็ ปรับเปลี่ยนขนาดให้ตัวอักษรใหญ่ขึ้นนะครับหรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ ครับพิมพ์เอาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกตัวอักษรแบบนี้ก็ได้นะครับที่เป็นตัวอักษร เอฟเฟกต์อัตโนมัตินะครับแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นก็ไปจัดไปตกแต่งตามที่เราต้องการส่วนตรงนี้ก็เป็นฟอนต์นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์เป็นแบบใดก็ได้นะฮะ มาที่ Format นะครับก็มาจัดกึ่งกลางนะฮะ ก็พอแล้วครับนะอันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ ต่อมานะครับมาหน้าที่2จะเป็นหน้าที่เราแทรกรูปภาพแล้วก็ข้อความนะฮะ อันดับแรกครับเรา แทรกรูปภาพก่อนนะครับ ให้คลิกที่สไลด์ที่ต้องการจะแทรกก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Insert แล้วก็ไปที่ Image ครับ ครับรูปภาพผมได้เตรียมไว้ในนี้นะครับ นี่ครับ เอาภาพนี้มา Open เข้ามา แต่การเปลี่ยนรูปภาพนี้นะครับการปรับตำแหน่งหรือว่าการย่อขยายนี้นะครับ ถ้าจะให้รักษาสัดส่วนเดิมของรูปภาพไว้นะให้กดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ที่ปุ่มที่อยู่ตรงมุมนี้นะครับแล้วก็คลิกเมาส์ลากหดเข้าไปหรือว่ายืดออกมานะครับภาพจะรักษาสัดส่วนเดิมเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่คลิกนะครับ ภาพก็จะไปตามที่เรากำหนดนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ ครับอันนี้เป็นส่วนของรูปภาพนะครับเอามาแทรกอย่างง่ายๆอย่างนี้นะครับ ครับ จากนั้นครับเราจะแทรกข้อความ การจะแทรกข้อความนั้น เราจะแทรกบน background เลยก็ได้นะครับหรือจะเอาตัว shape นี่นะครับ กล่องข้อความนี้นะฮะมาใส่ก่อนก็ได้เช่นกันนะครับตอนนี้ผมเอา shape มานะครับคลิกที่ตรงนี้นะฮะ Smart Shape นี่นะครับ แล้วก็ไปเลือกเอารูปแบบ ของ shape ตามที่เราต้องการแล้วก็เอามานะครับ เอามาวาด drag ลงแล้วก็ปล่อยนะครับ ในส่วนของมุมนะฮะเราอาจจะปรับแต่งก็ได้นะครับที่ ปุ่มสีเหลืองนี่ครับเลื่อนออกไปเพื่อที่จะให้มุมมันเล็กลง นะครับ แล้วก็ปรับขยับตำแหน่งนะฮะ ครับสมมติตรงนี้เป็น เราจะใส่ข้อความนิทานไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาปรับเปลี่ยน กล่องตรงนี้ Smart Shape ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับโดย มาที่ Fill and Stroke นี่นะครับแล้วก็มาเปลี่ยนที่ Fill นะครับ จะมีสี มีรูปแบบหรือว่าจะคลิกที่สีนี้ก็ได้นะฮะ แบบเป็นสีเดียวเดียวเลยนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นแบบ gradient นี่นะครับเพื่อที่จะให้สีมันปาดเข้าหากันอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ผมจะเลือกเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปแทรกข้อความนะครับ ให้ไปที่ปุ่มนี้นะครับ insert text caption ครับคลิกครับ ก็จะมี action ของข้อความนะครับแสดงปรากฏตรงนี้อยู่ในกรอบเล็กๆนะครับแล้วก็คลิกครับ คลิกเลื่อนนะครับ มาอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการจากนั้นก็ คลิกเมาส์ที่ปุ่มนะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับลากมา จัดลำดับของกรอบข้อความให้ พอดีกับกรอบของเรานะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับเราสลับไปข้อความที่ได้เตรียมมาไว้นะครับก็คือตรงนี้นะฮะ ผมก็จะเอาพารากราฟแรกมานะครับ คอปนะครับแล้วก็ Copy นะฮะคลิกขวาก็ได้นะครับคลิกเมาส์คัดลอกก็ได้นะครับสลับมาหน้าต่างนี้นะครับ ดับเบิลคลิกครับ ลบเอาข้อความเดิมออกแล้วก็เอาข้อความที่เรา Copy จาก Word เมื่อสักครู่นี้นะครับมาวางโดยการคลิกเมาส์ด้านขวามือแล้วก็คลิกที่ Paste นะครับ คลิกครับ ข้อความได้วางเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็ crop ครับเพื่อจัดข้อความเช่น มาที่ Character ครับ มาปรับตำแหน่งตัวอักษร นะครับให้ เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับพิมพ์เอาก็ได้นะครับ2ครับใส่สีนะฮะเปลี่ยนสีตัวอักษร นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างนี้นะฮะ จากนั้นก็ปรับแต่งไปตามที่เราต้องการนะครับ จะ Enter ปรับหน้าปรับหลังนะฮะ ตามที่เราต้องการ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาละครับ ครับทีนี้ก็ลองดูนะครับลอง Preview ดูนะครับ ไปที่ปุ่มตรงนี้นะฮะที่ Preview นี่นะครับคลิกนะครับแล้วก็เลือก Preview Project นี่นะครับหรือกด F4 ก็ได้นะครับเริ่มตั้งแต่สไลด์แรกมานี่นะครับอันนี้ชื่อเรื่องครับ จากนั้นก็ มาสู่หน้าสไลด์ที่เราทำข้อความเอาไว้ นะครับ ในส่วนของการตกแต่งเอฟเฟกต์ในส่วนของเสียงในส่วนของปุ่มก็จะกล่าวในลำดับต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าจบการนำเสนอของการแทรกรูปภาพและข้อความในสื่อของเราได้เรียบร้อยแล้วครับ